สาวไทยของเราเนี่ยเป็นรองอยู่เยอะมากนะครับแต่ก็ไม่นึกว่าจะโดนเละเทะแบบปัญหามันก็เกิดเลยครับทีนี้นะคุณผู้ชมฮะทีแรกเนี่ยก็ตั้งโปรเจกต์กันซะดิบดีเลยนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องนี้ครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกัน2ประเด็นเช่นเดิมนะครับไปดูเบื้องหลังเกมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับประเดิมสนามในศึกฟุตบอลหญิงโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่ 2 นั่นเองนะครับปรากฏว่าโอ้โหเจอเกาหลีใต้นะครับตัวเต็งของโซนนี้นะครับถล่มยับเยินเลยนะครับคุณผู้ชมครับเละเทะ10-1 นั่นเองนะครับซึ่งจริงๆก่อนเกมก็พอจะรู้เลยนะครับว่าสาวไทยของเราเนี่ยเป็นรองอยู่เยอะมากนะครับแต่ก็ไม่นึกว่าจะโดนเละเทะแบบถึงขั้นห่างชั้นกันแบบนี้นั่นเองนะคุณผู้ชมฮะซึ่งจริงๆทัพชบาแก้วเองก็อยู่สายโหดด้วยนะครับอีก2ทีมที่เหลือก็เป็นจีนกับเกาหลีเหนือนะครับซึ่งก็เพียงแค่เกมแรกนี่ก็เละเทะซะแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะทำให้โค้ชก้างนฤพล แก่นสนนะครับสร้างสถิติไม่น่าจดจำเลยนะครับเป็นการแพ้เละที่สุดตลอดกาลในศึกฟุตบอลหญิงโอลิมปิกรอบคัดเลือกนะฮะโดยทีมชาติไทยเนี่ยเคยแพ้มากที่สุดเมื่อปี 2020 นะครับก็คือแพ้ออสเตรเลียไป0-6 นะฮะซึ่งมาวันนี้โดนไป10ลูกนะครับซึ่งทีมสาวไทยชุดนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าเป็นเจนใหม่แล้วนะครับกำลังสร้างทีมใหม่นะครับสำหรับเพื่อจะต่อยอดในอนาคตนั่นเองนะครับโดยทัวร์นาเมนต์นี้ก็น่าเห็นใจนะครับเนื่องจากทางโค้ชก้างเนี่ยก็ไม่ได้เรียกนักเตะไทยที่มีประสบการณ์แล้วก็ค้าแข้งอยู่ต่างประเทศเนี่ยในลีกญี่ปุ่นรวมไปถึงไต้หวันเนี่ยมาเล่นในชุดนี้นะครับทำให้ก็เป็นชุดที่อาจจะไม่ค่อยมีประสบการณ์แล้วก็ไม่ค่อยได้เจอกับทีมระดับท็อปอย่างเกาหลีใต้ด้วยนั่นเองนะครับมาเกมนี้ก็เลยเละเทะเลยนั่นเองนะครับสำหรับบอลหญิงโอลิมปิกที่ปารีสเนี่ยนะครับในโซนเอเชียในรอบนี้เนี่ยที่เรามาแข่งเนี่ยมันมี12ทีมนะครับจะเอาแค่2ทีมจากเอเชียเนี่ยไปโอลิมปิกนะครับโอ้โหก็ถือว่า งานหินมากๆเลยนะครับซึ่งถ้า2ชาติไหนที่ได้โควต้านี้ไปต้องบอกเลยว่าเป็นสุดๆจริงๆสำหรับโซนเอเชียนั่นเองนะครับก็ถือว่าโหดใช้ได้เลยนะครับในรอบนี้ก็ต้องยอมรับว่าเราเป็นรองทุกทางจริงๆสำหรับทัพชบาแก้วนะครับก็ให้กำลังใจกันต่อนะครับในอีก2เกมที่เหลือนะคุณผู้ชมฮะจบจากบอลหญิงชุดปรีโอลิมปิกมาต่อที่ฟุตบอลชายกันบ้างนะครับซึ่งก็ตั้งเป้าไปโอลิมปิกเช่นเดียวกันนะครับปรากฏว่าจะโดนทิ้งไว้กลางทางซะแล้วครับคุณผู้ชมครับมีข่าวหลุดออกมานะครับว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของการเก็บตัวฝึกซ้อมนะครับก็อาจจะไม่มีนะครับเนื่องจากสมาคมกีฬาฟุตบอลไม่มีงบประมาณรวมไปถึงยังหาทีมอุ่นเครื่องมาไม่ได้ด้วยนะครับปัญหามันก็เกิดเลยครับทีนี้นะคุณผู้ชมฮะทีแรกเนี่ยก็ตั้งโปรเจกต์กันซะดิบดีเลยนะครับรวมถึงทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันจะเตะในช่วงสักเมษายนปีหน้านะครับซึ่งก็จริงๆแล้วมันมีเวลาพอสมควรเลยนะครับที่จะเก็บตัวฝึกซ้อมอะไรกันนะครับแต่ว่า แผนงานตรงนั้นเนี่ยยังไม่มีเลยนะครับซึ่งถือว่าโอ้โหไม่รู้ว่าจะยังไงเหมือนกันที่แรกก็โอ้โหวาดฝันกันไว้ซะดิบดีนะฮะแล้วก็น่าจะมีปัญหาอีกด้วยนะครับเพราะว่าในช่วงที่ทัวร์นาเมนต์แข่งขันเนี่ยมันไม่ใช่ช่วง FIFA Day นะครับซึ่งทางสมาคมล่าสุดเองก็ได้แจ้งกับทีมงานว่าให้ทีมงานของทีมชุดนี้เนี่ยไปติดต่อสโมสรเพื่อขอตัวนักเตะเอาเองนะครับโอ้โหแม่งานนี้ดูทรงน่าจะปล่อยจอยแน่เลยสำหรับสมาคมชุดนี้นะครับเพราะว่าปีหน้าเนี่ยมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในเรื่องของการเลือกตั้งด้วยนะครับซึ่งสมาคมชุดนี้จะหมดวาระพอดีนะครับก่อนที่ทัวร์นาเมนต์จะเริ่มนั่นเองเขาเรียกว่างานนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการวางยาให้กับทีมบริหารชุดใหม่มาเขาเรียกว่ารับหน้าที่ต่อก็ได้นะครับก็รอดูแล้วกันนะครับว่าจะมีการจัดการอย่างไรในเรื่องของช้างศึกชุดโอลิมปิกที่จะเตรียมทีมกันนะฮะคุณผู้ชมฮะก็รอติดตามดูแล้วกันครับอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันก่อนจากกันไปก็ฝากไว้เช่นเดิมนะครับ YADP Thailand นะครับ Youth Athlete Development Program นะครับวิทยาศาสตร์การกีฬาที่เข้าถึงได้ตั้งแต่ในวัยเด็กนะครับเดี๋ยวเขาจะมีจัดฟุตบอลแคมป์สำหรับเยาวชนอายุ 8-12 ปีนะครับช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับก็จะมีกิจกรรมมากมายแล้วก็จะมีนักเตะทีมชาติไทยไปเซอร์ไพรส์ภายในงานนี้ด้วยใครสนใจสมัครหรือว่าจะดูรายละเอียดต่างๆก็ลงทะเบียนได้ที่ QR Code ในภาพนี้ได้เลยครับก็ฝากไปด้วยนะฮะ อ่ะอย่างไรเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรเราก็ขอบคุณท่านที่ติดตามครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ